สวัสดีค่ะ ดิฉันพรพิมล ผุดแจ่มใส เป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปอาหารตำบลท่าเคยค่ะ ดิฉันมีอาชีพทำกะปิค่ะ ทำกะปิขัดน้ำเพื่อมาแปรรูปเป็นซอสกะปิ กุ้งแห้งปลาแห้งกะปิสวรรค์ และอีกมากมายค่ะ ไปได้รับการสนับสนุนสนุนองค์ความรู้และเทคโนโลยีการผลิตจากหน่วยงานบูรณาการในพื้นที่ได้แก่แรงงานจังหวัด มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี และสภาเกษตร อุตสาหกรรมภาคสิบเป็นต้นค่ะ ดิฉันได้จดทะเบียนเป็นกลุ่ม ผู้รับงานไปทำที่บ้านกับกรมการจัดหางานในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ได้ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับหนึ่ง หมู่หก ตำบลท่าเคย อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยมีผู้จ้างงานปัจจุบันจำนวน สาม ราย ได้แก่นางวันจุลี สุวรรณรัตน์ ประธานกลุ่ม เกณฑิกา ทิพย์บรรพต และสุภาวดี เกื้อสกุล สถานที่จัดจำหน่าย เช่น ขายที่ตลาดนัดเกษตรกรที่ศาลากลางสุราษฎร์ธานี ขายที่ออกบูธที่รับงานไปทำที่บ้านทุกที่ ขายที่แรงงานที่ดินแดง ห้างเซ็นทรัลแกรนด์ กรุงเทพ ในงานมหกรรมวิจัย Thailand Research Expo ขายทุกที่ที่มีหน่วยงานเข้ามาติดต่อ รวมทั้งขายทางออนไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก กะปิท่าเคยและไลน์ค่ะ แผนงานที่คาดว่าจะดำเนินการในอนาคตคือ การผลิตกุ้งและปลาแห้งโดยใช้ตู้พลังงานแสงอาทิตย์ การผลิตกะปิขัดน้ำและซอสกะปิปรุงรสสูตรดั้งเดิม และสูตรลดโซเดียม จากการการจากผลงานวิจัยของอาจารย์จากมราชภัฏสุราษฎร์ธานี เพื่อขยายไปยังตลาดกลุ่มผู้รักผู้บริโภครักสุขภาพ โดยมีเครือข่าย กลุ่มวิสาหกิจที่ช่วยกันกระจายสินค้า และรับจ้างทำไข่เค็มดินภูเขาไฟ ซึ่งได้รับการตอบรับจากตลาดอย่างล้นหลาม รวมทั้งการได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ทำให้ผลิตภัณฑ์ได้รับความความรู้จักอย่างแพร่หลาย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นี้จะให้จะมีชาวประมงพื้นบ้านตำบลท่าเคยมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการขายกุ้งให้กับผู้รับจ้างในราคาที่สูงกว่าการขายให้แพปลา ซึ่งดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งจะได้รับการอนุเคราะห์สนับสนุนเงินทุนการกู้ยืมจากสำนักงานจัดหางานรับงานไปทำที่บ้าน เพื่อให้เกิดการจ้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ ให้คนในชุมชนและเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ